พบกับไอตุ่นระลึกชาตินักขุดมากประสบการณ์ 14 ชาติกับการเป็นตุ่น 75 ชาติกับการเป็นไส้เดือน ลุงเอครับเอาหน้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยครับ
ครับ
ลือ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 เลียหีลือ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  ตามิดยายนุชได้รางวัลอะไรเหรอครับเห็นตบมือไม่หยุดเลย อ้วนรีบมานั่งกูจะดูเกม จังไรนักนะ
มึงอะจังไรนักนะอีเหี้ย สวัสดี
สุดยอดมากเลยค่ะบิดลงไลฟ์ใหม่แบบคมๆรหัสลับที่กลิ่นเหมือนเจ้าของช่องเหม็นเปรี้ยว เบื่อว่ะมาก็ค่าแถมไม่ลงทุนอีกเหนื่อยใจจัดเลยวะเอ
กูก็เหนื่อยใจกับมึงกูก็เหนื่อย กูไม่รู้จะเอาใจยังไง
ลงทุนอยู่แต่ไม่คุ้มค่ารอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุตรวุ้นเส้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหุนใจยสด
มึง <laughs> ขุนใจสด
มาแล้วค่ะไอตัวตุ่นนี่มันขุดอีกแล้วค่ะมันจะขุดเอาโล่หรอคะหรือมันจะขุดหาศพพ่อมันหรอ
กูจะรั่ว
ปัญญาอ่อน
มึงปัญญาอ่อน เกมนี้แหละที่ลุงเอรอคอยมันนาน เกมอย่างนี้
เสาหลักก่อสร้าง
ไม่ใช่เสาหลักก่อสร้าง เกมนี้แรงงานพม่ากูแบนก่อนเลยอีเหี้ยแป๊บหนึ่งนะ แรงงานพม่าไอ้สัตว์
แย้ทะเลทราย
แย้พ่อมึงเถอะแย้อยู่อย่างนี้ <laughs> กูไม่ได้แต่งตัวเป็นแย้ทะเลทรายเหี้ยเป็นตัวตุ่นอบอุ่นหัวใจ
จงอธิบายข้อความที่ติดที่กำแพง
เชื่อ I have เปา เชื่อใน I have เปานะครับ
ลงทุนน้อยไปไหมเอ
เดี๋ยววันที่24เจอการลงทุนกูจะเชิญหนึ่งคน พี่ CK
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขุดกนุษมุดกมิตร
confirm แล้ว confirm แล้ว CK เจอซีอุย ซีดานหัวซีเข็ด
แรงงานเขมร
CK ปะทะ ซีอุยหัวซีดานคางซีเข็ดเจอกัน24นี้
จีมอดเขมร
กูจะให้เขามานั่ง สอนกูลงทุนในไลฟ์พวกมึงจะได้เลิกด่ากูว่าไม่ลงทุน
อ้วนจ๋าเขารอดูเกมนี้ทุกวันเลยอ้วนรู้ใจเขาจังงื้อหมูสไลด์
จริงเหรอไม่ใช่หมูสไลด์ใครอีเหี้ยกูไม่ใช่หมูสไลด์
ฮันแน่รู้นะว่ายังไม่จัดกระเป๋าไปญี่ปุ่นกูรู้อนาคตบิดยันจันหน้าแน่อย่าลืมของฟากนะ
ครับ นะฮะ
งบ20ไปญี่ปุ่นกับลุงได้ไหมครับ
ได้ครับ20น้องได้ครับนะฮะ
ในไลฟ์นี้ก็ขุดแล้วก็ขุดหลุมแล้วฝังตัวเองไปเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ต้องเสือก
นั่นนะไม่ต้องเสือกก็สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะ
แต่งชุดมาขูดหินปูนโชว์หรอค่ะ
ไม่ได้แต่งชุดมาขูดหินปูนโชว์นะครับไม่ใช่นะครับมาไวขนาดน้อง
พบกับไอตุ่นระลึกชาตินักขุดมากประสบการณ์14ชาติกับการเป็นตุ่น75ชาติกับการเป็นไส้เดือน
ตุ่นมากประสบการณ์ใช่ครับ
ลุงเอ
ครับ
เธอบอกเราเลิกกันเถอะถ้าเธอยังไม่เปลี่ยนผมเลยตอบเธอว่ายังไม่อะไรนะเปลี่ยน
ทำ เปลี่ยน อะไรวะ
เบียววิศวกรสะพานพระราม8 บาทแต่ดูทรงคงจะสร้างได้แต่สะพานควาย
ไม่ใช่ กูสร้างสะพานควายอีเหี้ย
ติดหล่อซะแล้วไอเย็ดแม่ลงทุนเกินไปกูไม่ชอบ ตอนไปเยี่ยมยายที่หมู่บ้านในอุดรยายให้ข้อคิดดียายบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนเสียเวลามาฟัง เอมีนฉลาดนะมันเอาเสื้อที่ถอดได้ง่ายๆหาซื้อหมวก40-50มาใส่แค่นี้จบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉลาดแต่ขาดสมอง
อ้าว
เบื่อไอเปา เอมันคงเบื่อจริงๆแหละเนอะ เอบังคับให้โด
24 นี้
ซีเคเลยแน่
ลุงเอ นะครับ
สวัสดีคนที่เข้ามาไม่ก็กดเลิกติดตามกดรายงานกดทีมที่เหนื่อยให้พี่เข้าด้วย
จะเรียนรู้วิธีการลงทุน กับ CK และ iHAVE ที่บ้านหลังนี้เอาไม่เอา
ขอวิธีสานสัมพันธ์สวัสดกับข้างแว่นหน่อยครับ
ไม่มีครับ เอาไม่เอา
ตัวตุ่นอินเดีย
ไม่ได้ตุนอินเดียครับเอาไม่เอา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดกรรมกรหน้ากัมพูชาสันดานกำมะลอรักแร้กัมมันตภาพ ลงทุน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายตึกสูงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซินสอทุบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิศวกรรมสายตาเอียงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตึกเอียงอยากโชว์กายกรรมเปียงยาง ไม่เอา
ไม่ใช่ตึกโชว์กายกรรมเปียงยางนะครับน้องนะครับนะฮะ
ไม่เอาไอซัสพูดมาก ลุงเอครับวันที่
ครับ
24 ลุงจะให้พี่ซีเคกับพี่เปามารุมเย็ดลุงแบบสวิงกิ้งหรอครับ ลุงครับหมดยุคโดเนทล่องหนยังครับมิดนุช
หมดแล้วครับ
ด้านหลังใครเขียนครับเอ หันมองกล้องลายเส้นส้นทีนแบบนี้เหมือนกับด้านหลังเลย อวยพรวันเกิดหนูหน่อยค่ะหนูชื่อแพรพี่วินครับไปซอย 24 คิดเท่าไหร่ครับพอดีผมรีบ
พี่ไม่รู้จักซอย24นะครับพี่รู้จักแต่ซอยนะครับ
ลุงครับสงสารป้ายบอกทางเนอะ
ทำไมอ่ะ
บอกให้คนอื่นไปทางนู้นทางนี้แต่ตัวเองกลับอยู่ที่เดิม CK นักธุรกิจลงทุนรับความเสี่ยงกว่าจะได้สักบาทแต่ลุงเอนอนเฉยๆตังเข้าจน CK ต้องร้องไห้
นี่อะไรซีเคต้องร้องไห้เจอกูเข้าไปเนี่ย
สวัสดีครับโดยยังไงครับ
มึงดูอยู่นะครับขออนุญาตสวัสดีคนดูก่อนได้ไหม นะมึงอย่าเพิ่งด่ากูไม่ใช่ขึ้นไม้กูไม่ตั้งหลักเลยเฮียนะครับ
เลิกงานมาละเจอลุงเอไลฟ์เหมือนได้ชาร์จแบตมีพลังสู้ต่อเลยครับ
รีบมาดู เฮ้ยขอบคุณมากนะครับเนี่ยได้ชาร์จแบตเห็นไหมลุงเอเหมือนแบตเตอรี่ใช่ไหมล่ะ
พี่หมดมาแล้วครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยฉันต้องถูกข่วยกระดกกระดกกระดกใจหายมันใจหาย
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่มอสขยันมานะครับช่วงนี้
ไม่ต้องเสือก HBD นะครับลุงเอขอให้มีความเงียนต่อไปนานๆนะครับ เสือก มาจากหลุมไหนกลับเข้าไปหลุมนั้นเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขาเบาหวิวเอเบาหวานเขาคอลเซ็นเตอร์เอคอเลสเตอรอล
เอา
อยากดีดต้องอะไรอะอะอะจีกหยิบมาแล้วเต้นสักหนึ่งสเต็ปสั้นๆแล้วพูดว่าจีบีดอร่อย
อยากดีด จีบีดอร่อยจีบีดอร่อย
ลุงเอครับเมื่อวานผมไปจังหวัดเด็กที่ไหนไม่รู้ครับ
ครับ ทำไมอ่ะ
น้องใคร
มีแต่น้องคายนะครับน้องไม่ใช่ไม่ได้เป็นไม่ใช่น้องใครนะครับ
หนวดหมาก็มีแต่ลุงเลือกหนวดโดราเอมอนไอทางชาติ
มึงรู้ได้ไงว่ากูหนวดโดเรมอนกว่าจะคอสเป็นหนวดหมาไทยก็ได้หลังอานก็ได้ควาย
สร้างเสร็จไวทันใจลูกค้าวันต่อมาตึกถล่ม ไอควายเอ
แช่มิดแป๊บหนึ่งนะแช่มิด
ลุงเอครับจีบีดราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยว 19 บาท
ถูกกว่าแผ่นพีอี
นี่เห็นไหมนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากดีดให้ทุกคนนึกถึงอะไรครับผม
นาเอครับนาเอครับไอแมนมาอ๋อยหมีคือใครหรอครับนาเอ
ครับ ครับ นึกถึง energy อยากดีดให้นึกถึง
วิศวกรตึกสตง
เนี่ย
ลุงเอชอบซอยเหียหมาไหมครับ
ให้พ่อมึงเถอะมึงคำถามมึงอะแล้วถ้าพ่อมึงมานั่งฟังเนี่ยโคถามสตรีมเมอร์เขาชอบซอยมาไหม
ไม่ต้องเสือก
ไม่เสือกละเรื่องของพ่อมึงแล้วกันกูไม่เสือกละอ่ะทำเฮียอะไรก็ทำ อ่ะ แม่ง
จริงไหมคะที่เขาบอกว่าลุงเอเหม็นเปรี้ยวฟันเหลืองปากเหม็นลุงนุชป้ามิตร
จริง จริงเรื่องจริง กูนี่แหละ นะนักเหม็นเปรี้ยวรูเปลืองฟันเหม็นกูนี่แหละ
ไอยาทำภาพยนตร์แข่งกับไทยบ้านเดอะซีรีส์ชื่อ
ชื่อว่า
ยุ่นคอนโดเดอะมูฟวี่
ยุ่นคอนโดนะครับคู่แข่งไทยบ้านนะครับ
คิดว่าแกเอาชนะข้าได้หรอไอพวกคนดูโดกากกากหัวคุย
อ๋อ
คืนนี้ข้าจะพ่นกลิ่นเปรี้ยวให้หมด
โอ้ย
น่าเกลียดแน่นอนครับเพราะงั้นล่มเลิกความคิดแล้วเอาข้าวที่ถือขึ้นห้องมาไปเก็บซะ
กูกิน
ไปซอยแม่เมืองกี่บาทครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสาหลักก่อสร้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโจรขโมยเหล็กเส้น
No ไม่สอนแม่มึงคิดว่า
น่าเกลียดครับถ้าจะกินข้าวในไลฟ์ เอนี่พี่หมดเองนะพี่ถามตรงๆเอเบื่อพี่ไหมที่พี่ชอบให้เอกระดกกระดกกระดกน้อยใจ
ครับ เฮ้ยมาอีกแล้ว เบื่อครับ เบื่อแล้วครับพี่มอสไม่ต้องกระดกบ่อยนะครับ
ลุงเอคลิปเบ่งคนดูมาดู
ครับ
stream ผมหน่อยคลิปในตอกคลิป
ขออนุญาตหวัดดีคนดูก่อนเนาะนะครับยังไม่ได้หวัดดีคนดูเลย
ลุงเอเคยคิดทำรายการแข่งกับพี่ซีเคไหมครับแบบว่านอนแช่โคลนแทนแช่น้ำแข็ง
ครับ แข่งกับซีเค ลุงเอไม่ใช่ควายนะครับน้องไปนอนแข่งกันนอนแช่โคลนนะครับไม่มีนะครับ
ชินบัญชรไม่ใช่การที่ชินวุฒิกินไก่บอนชอนโชว์พระแต่อย่างใด
อย่าเข้าใจผิดนะครับนักวิจัย
หลังเนนแอบชั้นดึกมานาน
นะครับชินบัญชรไม่ใช่
ผมเคยเจอคุณซีเคลุงอยากรู้ไหมเขาชอบขำมุกแบบไหน
ชินวุฒิกินบัญชร มุกแบบไหนวะ
เยสแม่อยากรู้ไปเรื่อยเลยมึง กูเบื่อตัวเองชีพหายไม่รู้จะคิดโดเนทยังไงให้มึงกับช่อง
ทำไมอ่ะ
Moment ชอบแล้วอ่ะ ยูเวนตุสต้องแปลงเพศไหมครับ
ยูเวนตุสแปลงเพศไหม กูเหนื่อยเลยชีวิตกูอะ
ลุงเอใส่เสื้อเฉดไหนคะเฉดป้าชาติเป็ด
เช็ด
เดี๋ยวนี้อัปเกรดจีวรแล้วหรอครับ ในเว็บฟาสเวิร์กมีคนรับแกะถุงแกงไหมครับซื้อพะโล้มาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินเลย
น้องฟัดเวิร์กเฮียอะไรรับงานสมัครรับถักแกะถุงแกงไอ้เฮีย
เว็บ A4 แม่ 88 จัดโปรต้อนรับการมาถึงของ
มึงยากมึงอย่าแดกเถอะไอ้ควาย
CK เพิ่มเปอร์เซ็นต์คืนยอดเสียสูงสุดที่ 3% เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปั่นเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปั่นคู่ไว
แม่งถ้ามึงยากนักมึงอย่าแดกเถอะ แม่ง
เรียกลุงก็ได้แต่ถ้าเรียกที่รักได้จะดีกว่า
เอ้ยเรียกที่รักเลยงาถ้าอย่างนั้นเรียกที่รักเลยค่ะ
ถ้าฆ่าศัตรูทั้งหมดที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลพวกเราจะเป็นอิสระไหมนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวร้ายพาราดี ลุงใช่คนที่สร้างสนามบินให้กัมพูชาไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอช่างกลเขมร
ไม่เกณฑ์ขึ้นตั้งแต่5 นาทีแรก
ยินดีด้วยนะครับที่ลุงคว้าแชมป์บับฟาโลครับด้วยนะครับ ลุงเอเคยไปเข้าห้องน้ำห้างแล้วแอบมองงวยคนข้างๆไหมคะ
คำถามสตรีมเมอร์คำถามที่ถามสตรีมเมอร์
ลุงเอช่วยผมทีผมลืมกุญแจรถไว้บนรถเปิดประทุนผมยืนรอคนมาช่วยตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยทำไงดี
คุณลืมกุญแจรถเปิดประทุนอีก
ลุงเอครับจีบีดราคาเท่าไหร่ครับ
19 บาทครับ
ถูกกว่าหวยใต้ดินอีก
ถูก
ปากซอยเท่าไหร่พี่
ถ้าปากซอยครับ อย่างเงี้ยประมาณ200แต่ถ้าว่า ซอยเนี่ย500นะครับกันเอง
กินมันทุกไลฟ์แล้วยังจะกล้าถามอีกว่าน่าเกลียดไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค่นี้ก็ไม่รู้กูก็เหลือจะเชื่อแล้ว
กูก็เหลืออ๋อเฮ้ยไปขอโทษด้วยนะน้องดูไบ
ไปช่อง CK เขาให้แช่น้ำแข็งนะครับแต่ถ้าเขามาลุงต้องแยกบ่อแช่น้ำปลาเปล่าครับตัดเปลี้ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมงงอยมัดมี
นะครับนะ ครับ ตัดเปรี้ยวพ่อมึงอะแช่น้ำปลาตัดเปรี้ยวพ่อมึงไถ่ควายคานชื่อผมไม่หน่อยดาวกี้ไปด้วยครับ
แต่งตัวปกติ
โอ้ยแต่ละอย่างเซเว่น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 
พระขับวินบิณฑบาต
โอ้ยชีวิตกู ทีเคมาดูทีเค
ลุงครับผมมีไรจะสารภาพผมเซฟรูปโบงลุงเอไว้ชู่วู่ตลอดเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสือก
แล้วมึงคิดดูนะ อ่ะเนี่ยทีเคต้องมาฟังอย่างเงี้ย
นาเอครับนาเอครับอยากให้ไลฟ์ตอนบ่ายโมงอีกครับเผื่อจะได้แย่งฐานคนดูจากโหนกระแสได้บ้างอะครับ
เนี่ยมึงนึกภาพน่ะ แม่ง ทีเคคงพูดว่า what the
ลุงเอครับถ้าลุงเจอพี่ซีเคฝากทักทายเขาได้ไหมครับเอาส้นตีนลูบหน้าเขาครับ
อะไรกันครับเนี่ย ไอไม่เข้าใจอยู่สังคมทำอะไรกัน อยู่อะไรอะไรแช่น้ำปลาตัดเปรี้ยวอะไร
ลุงเอครับผมมีคำถามครับพอดีเป็นมือใหม่ดูบอลฮาแลนด์นี้เป็นฮาย่างได้ไหมครับ
ไอไม่เข้าใจ ครับ ฮาแลนด์เป็นฮาย่างได้ไหมแลนด์กับย่าง
สวัสดีครับจากแกรมมี่นะครับเมื่อวานคุณกระดกเพลงพี่มอดไป4
ครับ
รอบมาคุยกันที่ตึกหน่อย
แค่กระดกเพลงพี่มอสมึงจะเอาค่าลิขสิทธิ์กู
คิดว่าจะชนะข้าได้เหรอไอ้พวกสปอนเกกะสายตาวันนี้ข้าจะล้างบาง
แค่กูกระดกเพลงพี่มอสมึงก็จะ
เบื่อขุดดินแล้วอยากขุดหน้าพ่อเมืองเงอ
กูจะรั่วแค่กูกระดกเพลงพี่มอสมึงก็จะเก็บค่าลิขสิทธิ์กู
น้ำที่ดีๆต้อง CPU แว่นที่ดีต้อง G บีดคอมดีๆต้องออฟตัสอีแกน้ำเค็ม
ใครยังไม่ได้กดไลค์
เดี๋ยวนี้เขามีชุดจีวรใน operation แบบมีแถบสะท้อนแสงสำหรับเดินบินตอนกลางคืนแล้วหรอครับ
น้อง ไม่ใช่ night operation ควายจีวร night operation พ่อมเถอะ
ตั้งแต่ผมเรียนเลขาคณิตมาเส้นโค้งที่สวยที่สุดสำหรับผม
คือ
ใช่แล้วครับมันคือเนินฮี ลุงเอคะน้องสาวหนูโดนผู้ชายบอกเลิกค่ะช่วยปลอบใจน้องหนูหน่อยได้ไหมคะน้องหนูชื่อมิน
เฮ้ย เป็นกัน น้องมิ้นไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคะ
นิวคลาสเซิลต้องเบิ้ลข้าวไหมครับ
ยิ้มยิ้มไว้นะ นิวคาสเซิลเบิ้ลข้าวหาพ่อมึงเถอะแล้วมันไปเบิ้ลข้าวไปเสือกอะไรเขาเนี่ย
วันนี้แต่งเป็นคนกวาดถนนหรือแต่งเป็นคนที่เขาไม่รักคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดจะดีดต้องหนังยางดีดหน้าลุง
เฮ้ยตลกกับน้องดูไบ ลุงเอเห็นนะ
คมไหมคมไหมน้องเอคมไหมดูสเต็ปดูความคมความนิ่งอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำนายอนาคต
น้องดูไบแท็กไอจีมา น้องดูไบกับน้องอาย่าคนเดียวกัน เนี่ยโดเนททีละข้อความละ200อ่ะ
ซีดานตกอับปากครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักบอลซ้อนมอไซค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวซีดาน
เอรักน้องอ่ะ แต่งงานกันเถอะน้องดูไบของพี่ น้องอาย่า
คอสเป็นแมวเป้าหรอครับเป้าเป้าเป้าหัวพ่อมุงอะ
ไม่ใช่ครับ เอาหัวพ่อมึงเถอะน้องอาย่าแต่งงานกับพี่เถอะ
ลุงเอครับเอาหน้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยครับ
ครับ
ลือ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 เลียหีลือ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  กริ๊งกริ๊ง
อ๋อเหรอ
ความสัมพันธ์ของเธอกับผมเหมือนไฟเหลืองเลย
ทำไมอ่ะ
ลังเลว่าควรหยุดหรือไปต่อ
มันเรียกน้อง
ลุงเอครับถ้าเราโกนหญ้ารอบๆต้นไม้จะทำให้ต้นไม้ดูยาวขึ้นไหมครับ
น่ากลัว น่ากลัว
โคตรชอบเมตานี้เลนว่ะไม่ต้องเสือก
มันบอก อะไรอะไร มันบอกว่ากำลังเยี่ยวนะ น่า ไอ้เด็กเป็ด
สวัสดีครับลุงเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องมึงดูดิเฮียเนี่ยมึงดูดิมึงดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
จากเหลืองกลายเป็นส้มฟันหรือกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรับยอดฟอกฟัน
กูไม่อยากด่ามึงนะอีดูไบนะอีน้องไอ้ย่ามึงเนี่ยแม่ง จังไรกูแบนโดนิตแม่งเลยสัตว์ให้กูมาหน้าใกล้ๆกล้อง เลีย
น้าเอครับน้าเอครับสั่งจีบีผ่านออนไลน์แล้วมีเก็บเงินกลางอากาศไหมครับ
ครับ ครับ เขาไม่มีเก็บเงินกลางอากาศนะครับน้องพ่อไม่ใช่รถแมนนะครับ
อยากให้น้องๆระวังเรื่องโรคเอดส์กันนะครับอย่างผมเวลามีใส่ถุง18ชั้น
จริงเหรอ ใส่ยังไงวะ
กันหลวม
อ๋อ18ชั้นกันหลวมนะครับน้องมันป้องกันเรื่องความหลวมนะครับน้องอันนี้น้อง18ชั้น
วิชาพฤกษศาสตร์ครูบอกให้เอาเม็ดอะไรมาปลูกก็ได้หนูเลยเอาเม็ด TAD จุ่มดินทำไมมันไม่งอกมาอ่ะ
เม็ดอะไรก็ได้มาปลูก
เงินค่าของเสนออะไรดีๆก็แล้วกันเจ้ามาเป็นอสูรเหมือนกับข้าเถิดหน้าเคียวจูโร่
เฮ้ย เจ้าเครือคาสาเหรอ น้องครูสอนเรื่องศาสตร์บอกว่าเม็ดอะไรมาปลูก
ไซต์ก่อสร้างเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
มันเอาเม็ด หย่อนดินน้อง ใช้ก่อน
อ๋อเหรอครับ
มันยังไม่รู้เลยน้อง
นึกว่ามองหาช้าง
ใช้ก่อช้างคืออะไรวะ
พี่กบมาน่าจะเจอเธอมาตั้งนานก่อนที่จะโอ้ยฉันต้องถูกคู่ยกระดกกระดกกระดกเอาพี่มอดแทรก
เฮ้ยพี่กบ น้อง น้องพี่มดมาเช็คทำไมอ่ะ
ฝากด่าให้เต้เล่นเกม Roblox หน่อยครับ
ไอ้ดาไอ้เต้เล่นเกม Roblox ในเต้นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้จีบีดราคาเม็ดละเท่าไหร่ครับลักก่อนดีดมากครับ
19 บาทครับ19บาทครับเท่าเดิมครับเท่าเดิมนะครับหาซื้อได้ตามซื้อละ
ผมทำงานส่งของลูกค้าบอกเก็บเงินปลายคางพอไปถึงบ้านผมเสยคางแตกเลยผมเก่งไหมลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภูมิใจจัด
สุดยอด สุดยอดนะครับ
ลุงเอครับกดไลค์ให้แล้วนะครับกดตั้ง 4 ครั้งแถมกดไลค์รูปธงให้ด้วย
เก็บ คนปลายคางนะครับเสยหนึ่งหมัด หลับเลยนะครับ นะครับเก็บเงินอะไรอย่างนี้
ลุงเอครับผมตื่นเช้ามาปวดหัวเลยไปปรึกษาหมอหมอบอกว่าลองตื่นสายดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรุ่งนี้จะลองตื่นสายดูครับ
ครับ ว่า ตื่นเช้าแล้วปวดหัวนะครับไปพบแพทย์มาแพทย์บอกตื่นสายดูนะครับง่ายๆ
สาระครับคิดไงกับโรงเรียนที่บังคับจับเด็กตัดผมก่อนวันสอบทั้งที่อีก4วันปิดเทอมแล้ว
นะฮะ อีก4 วันปิดเทอมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับน้องนะฮะนะครับ
สวัสดีค่ะลุงไม่ได้ดู2วัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยคิดถึงเหรอ
พังยาอ่อนเหมือนเดิม
นั่นแหละนะครับ
อีกระเบนไข่ดำอีช้างแอฟริกันอีนาฮี
นะครับ ลุงเออย่าแบนหนูเลยแบนหนูไปขาดรายได้ใช่
ขอวิธีสร้างรถถังจากสังคังข้างไข่ลุงเอหน่อยครับ
นะครับ นะครับรับยอดฟอกฟันไม่ใช่คนสำคัญนี่สำคัญค่ะ
เฮ้ยนี่นายปรีชาใช่ไหม ช่วยมาจ่ายค่าดัมมี่ยายนุชด้วยครับยายแกเสียดัมมี่จนหมดแล้วจ่ายมา
เรียบร้อยนะครับมาทวงเงินเยนุชนะครับติดดัมมี่นะครับ
พ่อลุงเอแต่บอลเก่งจังครับผมนั่งดูบอลคนภาคเขาบอกว่าซาร่าโดนบังมิดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เข้ามาดูลุงแล้วต้องทำไงทำไงขอหนึ่งแปะอีกแปะอีกแปะสุดท้ายฟังดีๆตบมือ น้องมิ้นอยากมีแฟนใหม่ละค่ะอยากมีแฟนใส่แว่นดูมีอายุแต่ไม่ใช่ลุงเอนะคะ
เฮ้ย ซาร่าโดนบังมิดแล้วนะ
ปราณวารีกระบวนท่าที่10สายน้ำไร้จุดจบชิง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 
ซาร่าจังหวะนี้ซาร่าโดนบังมิดแล้ว
ยื่นหน้ามาใกล้ๆหน่อยครับลุงอื้อหือไอ้หน้าแซนตรีน
เฮ้ย ซาร่าโดนบังมิดแล้วน้องนะครับ
ดู stream นะมา7 เดือนเงินในบัญชีผมก็เคลื่อนไหวตลอดเลยครับ
เฮ้ย ครับผมนะครับนั่นแหละนะครับขอบคุณมากนะครับน้อง